ลองนึกภาพดูสิ ว่ามีใครบางคนตื่นเช้าขึ้นมา ล้างหน้าล้างตา แล้วกดฟังอะไรบางอย่างระหว่างแปรงฟัน ระหว่างเดินไปทำงาน หรือแม้แต่ตอนเตรียมข้าวเช้าให้ลูก สิ่งที่เขาฟังไม่ใช่แค่เพลง ไม่ใช่แค่เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง แต่คือเสียงของข้อมูลใหม่ เสียงของแรงบันดาลใจ เสียงของคนที่เคยล้มและกลับมายืนได้ เสียงที่ปลุกให้ตื่น ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่ปลุกให้ใจพร้อมไปต่อ การฟังอะไรดีๆ ตอนเช้า มันไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น มันคือวิธีอัปเดตสมองให้แซงคนอื่นแบบไม่รู้ตัว เพราะคนส่วนใหญ่มักจะเริ่มเช้าวันใหม่แบบเดิมๆ เปิดมือถือเช็คโซเชียล เจอแต่เรื่องคนอื่นที่ดีเกินไป หรือแย่เกินไป สุดท้ายเลยไม่ได้เริ่มวันของตัวเองแบบที่ควรจะเป็น แต่ถ้าแค่เปลี่ยนมาฟังสิ่งที่ทำให้เรานิ่งขึ้น คิดลึกขึ้น มองกว้างขึ้นใน สิบ นาทีตอนเช้า ทุกอย่างก็เปลี่ยน มันเหมือนเปิด จี พี เอส ให้ชีวิตก่อนออกเดิน ไม่ใช่แค่เดินไปเรื่อยๆ แล้วค่อยลุ้นว่าไปถูกทางไหม เพราะการมีเป้าหมายในหัวตั้งแต่เช้า มันทำให้การตัดสินใจเล็กๆ ในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราเริ่มมองออกว่าอะไรควรทำ อะไรควรเลี่ยง เราเริ่มกล้าเล็กน้อยในจุดที่เคยกลัว เริ่มทบทวนเล็กน้อยในจุดที่เคยด่วนตัดสินใจ แล้วสิ่งเหล่านี้พอสะสมทุกวัน มันก็กลายเป็นช่องว่างที่ขยายขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนบางคนยังติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ ยังดราม่าเรื่องเดิม ยังเลื่อนผ่านคลิปเดิมๆ แต่คุณกลับเก็บอะไรบางอย่างได้ทุกเช้า เหมือนหยอดกระปุกของตัวเองไปทีละบาท เชื่อไหมว่าไม่เกิน สาม เดือน ชีวิตเปลี่ยนแบบคนอื่นมองไม่ทันเลยล่ะ สิ่งที่ควรฟังไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์สแพงๆ หรือเสียงปรัชญาหนักๆ มันอาจเป็นเสียงของใครสักคนที่พูดตรงๆว่าเขาผิดพลาดยังไง และลุกมายังไง มันอาจเป็นประโยคเดียวที่จุดไฟในใจ หรือคำถามที่ทำให้เราหยุดคิดกับตัวเองแค่ ห้า นาที หลายคนคิดว่าต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ถึงจะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่จริงๆ การเลือกแค่หนึ่งอย่างให้ถูกในตอนเช้า ก็เปลี่ยนเกมได้แล้ว เปลี่ยนจากเลื่อนจอแบบไร้สติมาเลือกฟังเสียงที่ทำให้เราเติบโต แค่นั้นก็ไม่เท่ากันแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือก เขาแค่เสพ ลองคิดดูว่าถ้าเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ ตื่นมาฟังอะไรบางอย่างที่กระตุกใจทุกเช้า ไม่ต้องนานแค่ ห้าถึงสิบ นาที ภายในหนึ่งสัปดาห์ คุณจะเริ่มคิดต่าง ภายในหนึ่งเดือน คุณจะเริ่มพูดต่าง ภายในสามเดือน คนรอบข้างจะเริ่มถามว่าทำไมคุณเปลี่ยนไป แล้วต้องไม่แปลกใจเลย ถ้าคุณจะเริ่มแซงใครหลายคน ไม่ใช่เพราะคุณฉลาดกว่า ไม่ใช่เพราะคุณมีต้นทุนเยอะกว่า แต่เพราะคุณเริ่มต้นวันด้วยอะไรที่คนส่วนใหญ่ยังมองข้ามอยู่ เสียงตอนเช้าไม่ใช่แค่เสียงปลุกให้ลืมตา แต่มันคือเสียงที่พาให้เราลืมตาเห็นโอกาสก่อนคนอื่นแค่นั้นเอง เคยไหมที่รู้สึกว่าเช้าๆ มันพังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม บางวันก็ตื่นสาย บางวันก็ลุกมาแล้วเบลอๆ จนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน สุดท้ายก็ปล่อยให้เวลาลากเราไปทั้งวัน โดยไม่มีทิศทาง แต่เชื่อไหมว่าแค่เปลี่ยนพฤติกรรมตอนเช้าเพียงไม่กี่อย่าง มันสามารถเปลี่ยนทั้งวันของเราให้มีพลังและชัดเจนขึ้นได้จริง ๆ อย่างแรกที่หลายคนมองข้าม แต่มีผลมหาศาลกับทั้งวัน คือการไม่เลื่อนเวลาปลุก ตื่นปุ๊บ ลุกเลย เหมือนฟังดูง่ายใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วสมองของเรามีวงจรการหลับแบบเฉพาะ และทุกครั้งที่เรากดเลื่อนปลุก สมองจะกลับเข้าสู่รอบการนอนใหม่ทำให้พอตื่นจริง ๆ เรากลับรู้สึกเพลีย งง และมึนมากกว่าเดิม งานวิจัยจาก Harvard Medical School บอกไว้ชัดเลยว่า การเลื่อนเวลาปลุกทำให้เกิดภาวะ sleep inertia ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมองยังทำงานได้ไม่เต็มที่ ส่งผลให้เราตัดสินใจช้าลง คิดช้า หรือแม้แต่หงุดหงิดง่ายกว่าปกติ ลองนึกภาพดูว่าถ้าเริ่มวันแบบเบลอๆ เราจะพร้อมไปรับมือกับอะไรได้บ้าง อีลอน มัสก์เคยเล่าว่าเขาเริ่มวันด้วยการลุกขึ้นเลยทันที ไม่แตะมือถือ ไม่กดเลื่อนปลุก เพราะเขาอยากเริ่มต้นวันในจังหวะที่คุมได้ ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองวนในโหมดเฉื่อย อย่างที่ สอง คือการดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน หลายคนยังไม่รู้ว่าแค่การดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังตื่น สามารถช่วยเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายได้ทันทีถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามงานวิจัยของ European Journal of Clinical Nutrition เหตุผลก็ตรงไปตรงมาเลย คือระหว่างที่เรานอน ร่างกายไม่ได้รับน้ำเลยเป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมง ทุกระบบในร่างกายจึงอยู่ในภาวะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว สมองจะช้าลง เลือดหนืดขึ้น การตัดสินใจก็ช้าลงตามไปด้วย บริษัทระดับโลกอย่างโตโยต้าในญี่ปุ่น ถึงขั้นมีนโยบายให้พนักงาน ดื่มน้ำหลังมาถึงที่ทำงาน เพราะพบว่าพนักงานที่ดื่มน้ำหลังตื่น มี productivity สูงขึ้น มีสมาธิดีขึ้น และทำงานได้นานขึ้นโดยไม่ล้าเร็ว อย่างที่ สาม คือการขยับร่างกายเบาๆ เพื่อปลุกความกระปรี้กระเปร่า จะเดินเล่น ยืดเส้น หรือทำโยคะเบาๆ ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าฟิตเนส งานวิจัยจากเมโยคลินิกระบุว่าแค่ สิบ นาทีของการเคลื่อนไหวเบาๆ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองทำให้เรามีสมาธิดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และคิดงานได้เร็วขึ้น ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple เองก็เป็นตัวอย่างที่ดี เขาตื่นตีสี่เพื่อออกกำลังกายเล็กน้อยก่อนเริ่มงาน เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เพราะวินัย แต่เป็นเพราะเขารู้ว่าช่วงเช้าคือช่วงที่เขาต้องการสติเต็มร้อย เพื่อจัดการสิ่งสำคัญที่สุดก่อนใคร อย่างที่ สี่ คือการเขียนเป้าหมายของวันลงกระดาษก่อนเริ่มทำอะไร หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเขียน ทั้งที่เราก็คิดอยู่แล้วในหัว แต่จากงานวิจัยของ Dominican University คนที่เขียนเป้าหมาย มีโอกาสบรรลุเป้าหมายสูงกว่าคนที่ไม่เขียนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเพราะสมองของเราต้องการจุดโฟกัส และการเขียนคือการส่งสัญญาณไปยังสมองว่า วันนี้เราจะไม่ปล่อยให้วันพาไปแบบลอยๆ ไมเคิลเฟลส์นักว่ายน้ำระดับโลกก็ใช้วิธีเขียนภาพในหัว และเป้าหมายในวันซ้อมอยู่เสมอ เขาบอกว่าวันไหนที่เขาไม่ได้เขียน วันนั้นมักจะหลุดโฟกัสง่ายกว่าปกติ อย่างที่ ห้า คือการเงียบเพื่อฟังเสียงตัวเอง ไม่ต้องนั่งสมาธิจริงจังเสมอไป แค่ใช้เวลานิ่ง ๆ เงียบ ๆ ห้า นาที ไม่แตะมือถือ ไม่เสพข่าวอะไรเลยก็เพียงพอแล้ว งานวิจัยจาก University of California ชี้ว่า คนที่ใช้ช่วงเวลาเงียบ ๆ ตอนเช้า แม้เพียงเล็กน้อย มีระดับความเครียดต่ำกว่า และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก Google เองเคยจัดโปรแกรมที่ชื่อ Search Inside Yourself เพื่อให้พนักงานได้ฝึกนิ่ง ได้อยู่กับตัวเอง และผลลัพธ์คือ ทีมงานตัดสินใจได้ดีขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่กดดันสูง อย่างที่ หก คือการทำสิ่งสำคัญที่สุดก่อน ไม่ใช่เช็คเมลหรือไถฟีดโซเชียล งานวิจัยของรอยบาวไมสเตอร์เรื่อง Ego Depletion บอกชัดเลยว่า สมองมีพลังการตัดสินใจสูงสุดใน สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหลังตื่น จากนั้นจะลดลงเรื่อยๆ เหมือนแบตเตอรี่ที่ค่อยๆ หมด ดังนั้นถ้าเราใช้เวลาช่วงพีคกับสิ่งเล็กน้อย เราจะไม่มีพลังเหลือสำหรับสิ่งใหญ่ตอนสายหรือบ่าย Howard Schultz อดีต ซี อี โอ ของ Starbucks จึงวางแผนทุกเช้าให้ชัดเจนว่า สิ่งที่ต้องเสร็จภายใน สอง ชั่วโมงแรกคืออะไร และถ้าทำได้ เขาจะถือว่าวันนั้นประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อย่างที่ เจ็ด คือการเลือกฟังหรืออ่านสิ่งที่เติมพลังให้สมอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่คนสำเร็จมักฟังพอดแคสต์หรืออ่านบทความแรงบันดาลใจก่อนเริ่มวัน เพราะสมองในช่วงเช้าคือจังหวะเปิดรับที่ดีที่สุด งานวิจัยจาก Stanford University พบว่าการฟังข้อมูลเชิงบวก หรือความรู้ใหม่ตอนเช้า เพิ่มโอกาสในการสร้างไอเดียใหม่ได้สูงกว่าช่วงเวลาอื่น ๆ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีมครีเอทีฟของ Netflix เองเคยแชร์ว่า ทุกเช้าพวกเขาจะเริ่มจากการดู TED Talk หรือ Podcast ก่อนเริ่มประชุม เพราะมันช่วยกระตุกความคิดและเปิดมุมใหม่ให้ไอเดียสดขึ้น อย่างที่ แปด คือการเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณ งานวิจัยจาก University of California Berkeley ระบุว่า คนที่เขียน Gratitude Journal แค่ สาม ข้อตอนเช้า มีระดับความสุขเพิ่มขึ้นชัดเจนในระยะ สิบ สัปดาห์ และยังมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นด้วย โอปราห์วินฟรีบอกว่า เธอไม่เคยเริ่มวันโดยไม่จดสิ่งที่รู้สึกขอบคุณ เพราะมันคือการปรับเลนส์ในการมองโลก เมื่อเรามองจากมุมของสิ่งที่มี แทนที่จะมองหาสิ่งที่ขาด เราจะมีพลังใจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างที่ เก้า คือการแต่งตัวให้พร้อม แม้จะไม่มีนัด เพราะการแต่งตัวไม่ได้ส่งผลแค่ภาพลักษณ์ แต่ยังส่งผลต่อสมองโดยตรง งานวิจัยจาก Northwestern University ระบุว่ามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า enclothed cognition หรือผลกระทบทางจิตจากสิ่งที่เราสวมใส่ คนที่แต่งตัวดี แม้ทำงานอยู่บ้าน จะมีความมั่นใจ และประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่า คนที่อยู่ในชุดนอนถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กถึงจะใส่เสื้อเหมือนเดิมทุกวัน แต่เขาตั้งใจเลือกเสื้อที่ทำให้รู้สึกพร้อมเสมอ และไม่เสียเวลาตัดสินใจเรื่องเล็กๆ เพื่อเก็บพลังไว้ใช้กับเรื่องใหญ่ อย่างที่ เก้า คือการหลีกเลี่ยงคน หรือสิ่งที่ทำให้จิตตกตั้งแต่เช้า ไม่ว่าจะเป็นฟีดข่าวในโซเชียล หรือแชทกลุ่มที่มีแต่ความลบ Harvard Business Review เคยเผยว่า แค่เราเจอข้อความลบ ห้า ข้อความในช่วงเช้า สมองจะเข้าโหมดป้องกันตัว และอารมณ์เราจะดิ่งลงไปอีกหลายชั่วโมง Facebook เองเคยทดสอบในองค์กรว่า ถ้าพนักงาน unfollow page หรือเพื่อนที่โพสต์แต่เรื่องลบ productivity จะเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม เดือน การเลือกสิ่งที่ให้เราเสพแต่เช้า คือการเลือกพลังชีวิตของวันนั้นเลย อย่างที่ สิบเอ็ด คือการย้ำกับตัวเองว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่แค่คำพูดบวกบวกๆลอยๆ แต่มันคือการสร้างความเชื่อในระดับลึก งานวิจัยจาก University of Pennsylvania พบว่า คนที่มี internal locus of control หรือความเชื่อว่าควบคุมชีวิตตัวเองได้ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกด้าน มากกว่าคนที่โทษโชคชะตาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โทนี่ โรบินส์บอกเสมอว่าคำพูดที่เราบอกตัวเองตอนเช้า คือเหมือนการตั้งค่าระบบปฏิบัติการของทั้งวัน และจะสะท้อนกลับมาผ่านการกระทำที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น อย่างที่ สิบสอง คือการเลิกพูดว่าเหนื่อย ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย เพราะสมองเชื่อคำพูดเรามากกว่าที่คิด งานวิจัยจาก Emory University พบว่าคำพูดกระตุ้นสมองในระดับเดียวกับประสบการณ์จริง การพูดว่าเหนื่อย แม้ยังไม่ได้เริ่มอะไร จะทำให้สมองเข้าสู่โหมดล้าโดยไม่รู้ตัว บารักโอบามาเคยบอกทีมงานว่า เขาจะไม่พูดคำว่าเหนื่อย ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขารู้ว่าพลังงานของผู้นำจะส่งผลต่อพลังของทีมทั้งห้อง ถ้าเรายังไม่เริ่ม ก็อย่าเพิ่งตั้งธงว่าเหนื่อย ให้ตั้งใจแทนว่าเราควบคุมได้ แล้วดูว่าระหว่างวันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยตอนเช้า แต่มันคือการเลือกว่าจะใช้ชีวิตแบบมีพลัง หรือปล่อยให้วันเวลาครอบงำเรา ทุกการกระทำเล็กๆ ตอนตื่น คือการวางรากฐานของทั้งวัน เราจะอยู่ในฝั่งที่แค่รอดไปวันๆ หรือฝั่งที่ค่อยๆ แซงคนอื่นไปทีละนิด ก็อยู่ที่เช้านี้ เพราะชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากเหตุการณ์ใหญ่โต แต่เปลี่ยนจากเรื่องเล็กที่ทำซ้ำอย่างตั้งใจ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งชีวิต เริ่มจากเปลี่ยนแค่หนึ่งเช้าก่อนก็พอ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ